สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิทย์ปลา นี่นะครับ วิทย์ปลาครับวิทย์ปลาครับวิทย์ปลาในไร่ในนาเรา ที่จะ ส่งตลาดช่วงนี้ ตลาดขาดปลาครับ จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นครับนี่นี่นี่ ครับ เตรียมครับขั้นตอนเตรียม ครับ ผม ไหลเร็วไหลเร็ว หันมา เดี๋ยวเดี๋ยวเออสุบเลยสุบสุบ เพิ่มเพิ่มสุบเออ เอออย่ามันตีงอย่ามันตีง
อย่าให้มันขยับอย่าให้มันขยับ
เออ
เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วเออเออเออโอ้ หอยหอยโคตรบักหอย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สั่งเขา สั่ง เฮ้ยโอ้โห โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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 โอ้โหธรรมชาติ อะไรมันนี่
พอไฟพอไฟ
เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ปากคอเฮ้ย โอ้ ดูนะ เฮ้ยโอ้โห มือนี่ สิกินปลานึ่งบักนาว ไปแล้วลุกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย เก็บไปนะ
อย่าให้ป้ามาพลาดอย่าให้ป้ามาพลาด
เออกวาดดูกวาดดูลุงกวาดออก
โอ้
ไล่ป้าออกไล่ป้าออกไล่ป้าออกไปยาวติดเลยมันเหนียวป่า
เนอะ เออ เออ
กล้วยจีออก กล้วยกล้วยมาผีแม่ผี
แพ้ตะกร้า
เออ
ไอ้ป้าไอ้น้ำมันไหลไป
มันตะกร้านี่วะ
ตะกร้า ตะกร้าไงนะ โอ้
เออนั่นเป็นเห็นเป็นข้างมาผีแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เอาป่ะ
เออ
เฮ้ย
กล้วยมาผีกล้วยออกผีกล้วยมาผีกล้วยออก
เออ
กูเลยไปน้ำ
เออ
ไปหาตะแกรงมาไปหาตะแกรงมา
เอิ้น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 เพิ่นเอาของมาด้วย
เอาเพลงมาดัก
เออ
เอาเพลงมาใส่ป้า
ดักบ่ให้ป้าเขานะเว้ย
เอาเข่งมาก่อน
เออเพลงเพลง
เออ
เพลงสกาแม่น่ะ
เออ เฮ้ย เออ ไป โอ้ โคตรแท้ เออ เออ บักเขือบักเขือพุ่นพุ่นพุ่น เอาค้อนมาทุบมึงไงเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ มาสี่แม่งเลย
พอแล้วดับเครื่องตัก
ครับ
เอาตะแกรงตักเอา
ครับ โอ้
ขึ้นบ่
เรียบร้อยครับเป็นอันว่าเสร็จ
พอแล้วดับเครื่องแล้วดับเครื่องตักโอ้ขึ้นแล้ว
อืม อืม ขึ้นละขึ้นละครับ เออเออเออมันก็มันก็จิแลนขอหาแต่ นี่
นี่มากวดที่ต้มหมอกให้น้ำมันไหลมา
ไปไปกวดทุกเปื้มละ
เออนี่กวดมาจะสี่เมตรยายสิบอก
เนี่ยกวดมึงเนี่ย เออ กวดทางน้ำออก
นี่กวดมาจะสี่นี่กวดออกมา ให้น้ำมันข่าวไหลเผาเขาดูขึ้น
เออ ครับ เออ
นี่มายื่นมองนี้มึงนี่ นี่กวดมาจะสี่แม่ปู ได้ร้านกูกะข้าไปส่ง
เฮ้ย ตายแล้วปื้มคุณอ้าวผมปิดแล้วป่วยน้ำรถมาเนี่ย
เปิดน้ำไปไล่น้ำไป
ครับนะโอ้ปากคอ
ไล่ขี้ต้มออกทีล่ะ เออ
โอ้
นี่ไล่ขี้ให้น้ำมันไปจะสี่
ลูกหลาน โอ้มีแต่ป่าแงแกกๆเลย
ยางดีๆเด้อมันเหยียบบักหอยเด้
เออ เออ
บักหอยเน่า
ฝึกไว้นะ
เออ
เออ
มันสิบาดตีน
เออ ว้าว
ค่อยขึ้นไปทางหุ่นนาบาวเออน่ะ
ครับโอ้
ไหลมันไปเออให้น้ำมันสิได้ไหลลวงมากเขาสิได้
เออนั่นโอ้ป่าเรามืออาชีพ ผมก็อยากย่างลงไปนะเพราะว่า
โทรศัพท์เปียกเลย
เออสร้างมันเถอะเต็ดหน้ากล่องผมเบิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังหลายอยู่
เห็นไหม เออ ออกระเบิดเลย
อุ้ยกุ้งหลายหลาย
กุ้งนะ
นั่นเห็นบ่เต็มอยู่นั่น
ไป
ไปเอาหมอมาให้ใส่กุ้งเนี่ยตะไอ้ปื้ม
ไปเพิ่ม
นี่นะ
เออเออ
พอเอ้ย
เออ
ปื้มปื้มเอาหมอมาเนี่ยล่ะ
โอ้สอนเนี่ยเปิดแลนเดือดที่ดงอยู่ <laughs> ผลพอได้ เออ เพื่อนเพื่อนเพื่อน ละงูกละงาก มันมีบักเขือบักเขือหรอก เพื่อน เออ ไม่ นี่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  เจ้าหนองตัวนี้วนนู่นนี่นั่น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  จัดเลยจัดเลยครับ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาโอ้โห สุดแล้วครับ น้ำเบิดแล้วน้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้ว เออ
เปิดน้ำมาได้หลายนะลูก พอแล้วพอแล้ว
เอาดึงขึ้นอีกเพราะว่ามันไหลออกมาอีกหลายเด้อ น้ำมันจะไหลกลับหลายเด้อ เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เป็นพุ่มเป็นเงาครับพุ่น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 เออ
พอแล้วดับเครื่องตัก
ครับ
เอาตะแกรงตักเอา
ครับ โอ้
ขึ้นบ่
เรียบร้อยครับเป็นอันว่าเสร็จ
พอแล้วดับเครื่องแล้วดับเครื่องตักโอ้ขึ้นแล้ว
อืม อืม ขึ้นละขึ้นละครับ นี่แหละครับผลงานมือนี่ครับมีแต่บักหอยปลาได้แค่นี้แหละครับปลาน่ะเลียนต้นตันต้นตันคือจึงกี่หลายได้ว่า นี่ ครับนี่นี่นี่
ยังยังบ่จบ ของยายทวนนั่นเป็นอย่างของหมู
นี่
บอกให้มันจบสุด ยังยังยัง